แอะ เอ๊ะ เอ๊ะมาแล้ว อ่ะ เดี๋ยวนะจ๊ะให้ สวัสดีทุกคนนะฮะ Hosisaki Aashe ですก็วันนี้เป็นประกาศสำคัญของเรานะฮะ ก็เองก็ขอทักทายก่อนนะฮะสวัสดีคุณบูมนะฮะสวัสดีคุณดีคุณเอเนตี้เบนนะฮะสวัสดีคุณลักกี้นะฮะ ขอบคุณที่มาฟังประกาศในวันนี้นะฮะ เดี๋ยวรอคนมาสักครู่นะฮะ ก็จริงๆแล้วประกาศนี้เนี่ยเราก็ตัดสินใจมาสักพักหนึ่งแล้ว <laughs> เอาจริงๆคือ <laughs> เราจะประกาศว่า เราเนี่ยจะ เลิกเป็น YouTube เดี่ยวนะฮะแล้วก็ ไปเป็นวีของค่ายแทนเย้ <laughs> ถ้ามันจะประกาศจบการศึกษานะแต่จริงๆคือเปล่าจริงๆคือจะไปเข้าค่ายนะ จริงๆคือมีค่ายอยู่แล้วเย้ ก็จะเข้าค่ายทีก็ขอเล่นใหญ่หน่อยแล้วกัน <laughs> <coughs> ก็ค่ายที่จะมีอยู่นะคืออาคาเนีย ก็ ตะกี้นี้ทางค่ายก็ประกาศ <laughs> เพิ่งประกาศลงแปะเอาไว้ นั่นก็อุตส่าห์บอกแท้ๆว่าให้ประกาศหลังจากที่อันนี้เสร็จแล้วแท้ๆรีบจังเลย จบกันอุตส่าห์แบบว่าบิ้วลงมาอย่างนั้น ขอบคุณยินดีด้วยขอบคุณคุณเซนนะฮะแล้วก็สวัสดีนะฮะ ก็ จากนี้ไปแล้วก็จะมีคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับค่ายข้างใน จะไปทำรวมกับคนข้างในด้วยแล้วก็จะทำคอนเทนต์ข้างในส่วนของตัวเองด้วยแต่ก็นั่นแหละ เรามีค่ายอยู่แล้วฮะ มีเพื่อน <laughs> มีเพื่อนเยอะขึ้นแล้วเย้ ยินดีด้วยนะขอบคุณอารักกี้ สารภาพตรงว่า ตอนแรกตั้งใจว่าจะทำเป็น clickbait แต่นะ เขียนปกแล้วก็เขียนนู่นเขียนนี่ให้แบบเหมือนเราจะจบการศึกษาใช่ไหมแต่เปล่าเลย มันคือ clickbait ไงล่ะ โดนต้ม ทุกคนโดนต้ม ก็ที่เราจะประกาศกันมีแค่นี้แหละฮะ แค่อยากจะเล่นอย่างนิดหน่อยนะ ไม่บอกเลยว่าไอ้ปกที่เอามาใช้วันนี้ใช่ไหมคือแบบนั่งวาดแบบ นั่งวาดทั้งคืนเสียใจด้วยก็แย่ลูปัส สวัสดีลูปัสนะฮะ เสียใจด้วยเราจะน่าจะเสียใจแน่ๆที่แบบว่า รับกำปั้นของเราไปนะ เราจะยัดกำปั้นนุ่มๆของเราเนี่ยกำปั้นอันเนี้ยเนี่ยกำปั้นอันเนี้ยเห็นกำปั้นหรอไหม เราจะยัดเข้าไปที่หน้านายไงล่ะ โอเคแล้วว่าเรา BGM เราน่าจะอันนี้ไป เดี๋ยวขอเปลี่ยนไปใช้ อันนึงเปลี่ยน BGM ก่อน BGM เอ๊ะ BG ใช้ไหนวะเนี่ย เคยใช้ไหนนะเมื่อก่อน เอ๊ะ อ๋อใช้นี้ หา BGM ตัวเองไม่เจอ เจอแล้ว เปลี่ยน ไม่น่าเลย <laughs> ก็แย่แล้ว แต่เอ๊ะประกาศอะไรเหรอฮะ เราจะประกาศว่าตอนนี้เราเป็นส่วนหนึ่งของสมาชิกของอาคาเนียแล้วเรียบร้อยนะฮะ ก็คือเราเข้าค่ายแล้วไงมาเข้าค่ายแบบมีค่ายอยู่แต่แบบไม่ได้เข้าค่ายที่ไปเข้าค่ายแบบลูกเสือนะ <laughs> งงไหม <coughs> ก็ เดี๋ยวแปะ รูป สักครู่ ตอนนี้ก็เข้าสู่ช่วง free talk <laughs> เข้าสู่ช่วง free talk นี่ เขาเพิ่งทำประกาศแปะไปเมื่อกี้เลย ประกาศ <laughs> ใครทำประกาศหน้าตี <laughs> ก็คือเราเข้าเป็นสมาชิกของอาคาเนียเป็นทางการแล้ว <coughs> ก็ตอนแรกก็คือแบบตั้งใจจะทำเป็น clickbait นั่นแหละฮะ <laughs> clickbait แล้วก็มีคนคิดว่าเราจะจบการศึกษาจริงๆ <laughs> รู้สึกผิดนะแต่ก็สนุกดี อ่ะ เดี๋ยวเปลี่ยนหัวข้อเป็น ฟื หัวข้ออยู่ไหน เฮ้ย หัวข้อเปลี่ยนเป็น Free Talk ตัวเคอยู่ไหนอ่ะ ผมเข้าใจ <laughs> ก็ขอโทษนะที่ทำเป็น clickbait นะแต่ว่าอดใจไม่ไหวนะ คือแบบไหนๆจะเข้าค่ายทีก็ขอมาเล่นแบบเล่นใหญ่หน่อย <coughs> ก็นั่นแหละฮะหลังจากเข้าค่ายไปก็จะมีคอนเทนต์สุด exclusive มากมายที่จะตามมาหลังจากนี้นะฮะ ซึ่งเราจะไม่ spoil นะเพราะถ้า spoil อาจจะโดน ท่าน CEO บ้องเอา <laughs> นะฮะ
味のり買ってきた。
อุ้ย ลืมปิดเสียงโทรศัพท์ <laughs> สวัสดีคนทั้ง6คนนะฮะ เราจะปิดช่องนี้ไว้เปิดช่องใหม่ไหมไม่ฮะเราจะไม่ปิดช่องนี้ฮะเราก็ใช้ช่องเดิมใช้โมเดลเดิมแต่ว่าเราแค่ประกาศว่าเป็นส่วนหนึ่งของค่ายคาเนี้ยนะฮะแล้วก็ไปทำคอนเทนต์ลงกับข้างใน ทุกอย่างของเราคือเหมือนเดิมฮะเพียงแต่ว่าเราไปอยู่ค่าย เพราะงั้นเราก็จะเป็นเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือมีเขาเรียกว่ามีเพื่อนเยอะขึ้น <laughs> เราจะกลายเป็นกระต่ายน้อยเพื่อนเยอะ จะได้ไม่เหงา <coughs> ตอนนี้ถ้ามีอะไรก็คุยกันได้นะฮะเพราะว่าใช่ประกาศสำคัญคือจบไปแล้ว <laughs> จบไปไปด้วยซ้ำอะเพราะ <laughs> คุณทีมงานเขาดันลงตอนไอ้นี่พอดีอุตส่าห์บอกแล้วแท้ๆว่าให้แบบ ให้ลงตอนหลังจากที่เรา stream เสร็จนะ ว่าจะเล่นใหญ่ซะหน่อยนะ <laughs> แล้วคนต้องไปบ้องหัวทีมงานซะหน่อยแล้ว <coughs> ถ้าคุณทีมงานดูอยู่นะฮะดูไว้นะฮะจำไว้เลยหลังจากนี้นะฮะหลังจากจบ stream นี้เราจะเข้าไปบ้องหัวคุณ แล้วกด <laughs> กดแล้วนะ กด <laughs> อ้าว BGM ยินดีด้วยขอบคุณนะคุณคุณเอล คุณมามีเบอร์2 แม่เลี้ยงเบอร์2สวัสดีสวัสดีพี่มาควินนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ stream นะฮะ ขอบคุณที่แวะมานะ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงนั่งคุยนะฮะเพราะว่าใช่ประกาศ ไปแล้ว ยินดีด้วยนะขอบคุณนะ ขอบคุณนะพี่ <coughs> โอเคก็ <laughs> announcement ก็คงจะมีแค่นี้ใช่ไหม แต่ว่าอยากนั่งคุยอีกสักแป๊บหนึ่งอะเอาสัก15ค่อยปิดแล้วกัน ตอนแรกว่าจะทำประกาศสั้นๆแหละ ตอนนี้มีอะไรก็นั่งคุยกันก่อนได้นะฮะ หน้าทวิตเต็มเลย โอเคเดี๋ยวเราขอไป retweet ไอ้นี่แป๊บนึงนะ สวัสดีคุณมากาโมะคุงนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ live stream นะฮะการนึกตัวเองด้วยเอาโน <coughs> ก็หลังจากจบ stream นี้เราก็จะไปทำการเปลี่ยน ช่องเล็กๆน้อยๆก็คือไปเปลี่ยนชื่อของเขาเรียกว่าอะไร ติด contact ของค่ายไว้นะฮะ ส่วนการเปลี่ยนแปลงของช่องก็มีแค่นั้นแหละก็ไม่ได้มีอะไรเยอะ เพราะว่าคอนเทนต์ก็จะทำเหมือนเดิมของเราเหมือนเดิม แต่ที่ช่วงนี้หายไปก็ติดงาน <laughs> พอดีมีงานเข้าค่อนข้างยุ่งนิดหน่อยฮะก็เลย อาทิตย์วันเสาร์ที่ผ่านมาก็เลยไม่ได้ live stream แต่ว่า เรากำลังคิดนะว่าทุกวันเสาร์น่ะเราจะตั้งเขาเรียกว่า ทุกวันเสาร์เราจะเป็นไลฟ์ประจำวันเอ้ยประจำอาทิตย์ ลืมพิมพ์ <laughs> สวัสดีคุณมาร์กนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ live stream นะฮะ <laughs> แล้วก็ลืมพิมพ์ <laughs> หมายความว่าไงน่ะ นี่ ก็ทุกวันเสาร์เราจะเป็น stream ประจำอาทิตย์นะฮะ เราจะพยายามมา stream ให้บ่อยขึ้น เพราะว่างานก็เคลียร์เสร็จแล้วแล้วก็มีงานใหม่เข้า <laughs> แต่ก็นั่นแหละจะพยายามปรับเวลามา stream ให้เยอะขึ้น ก็คิดถึงทุกคนเหมือนกัน ต่อคืออะไรลิ้นพันอีกแล้วโน ก็เราคิดคอนเทนต์ไว้เยอะแยะเลยหลังจากนี้ก็ รอติดตามชมนะฮะ ยินดีด้วยนะครับขอบคุณคุณมากาโมนะฮะ เย้ <coughs> แล้วก็ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะฮะ เมื่อวานก็ฝนตกวันนี้ก็หนาว ใช่ ตอนนี้เรากำลังเอาผ้าห่มลายเป็ดมาห่มตัวเองอยู่ <laughs> เราเขาเรียกว่าหนาว <laughs> หนาวมาก <coughs> อย่าลืมรักษาสุขภาพกันนะฮะ ลองเป็นหวัดด้วย <coughs> ก็ช่วงนี้ เมษานี้น่าจะปิดเทอมกันใช่ไหมคนส่วนใหญ่ เราก็จะมา stream ช่วงกลางวันบ่อยขึ้นแล้วกันนะ <laughs> อันจริงคือเราค่อนข้างที่จะอยากจะ stream ช่วงกลางวันนะ เพราะว่า กลางคืนเราทำงาน <laughs> นั่นแหละฮะก็จะถ้าเรามา stream เราก็จะเจอกันช่วงกลางวันนะฮะ แล้วทำไม BGM เราถึงไม่ยอมเล่นต่อนะ เราจะทำยังไงให้มันกดเล่นต่อโดยที่เราไม่ต้องมานั่งกดเอง <laughs> อ่า อืม โอเคได้แล้ว เปิดหลุดแล้ว พอดีว่าไม่ได้ใช้เขาเรียกว่า OBS ในการเปิด BGM นะแต่ว่าใช้เป็น Soundpad ในการเปิดแทนเราจะได้นั่งฟังเสียงด้วย จะได้ไม่เงียบเหงา โอเคก็ <laughs> 20 กว่านาทีละ ก็เดี๋ยว stream Announcement ครั้งนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะฮะ แล้ว อนาคตจะมีคอนเทนต์อะไรก็อย่าลืมติดตามกันนะฮะ ฝากติดตาม Twitter แล้วก็ Subscribe ของในช่องของเราด้วยนะฮะ เย้ ส่วนนี้ก็บ๊ายบายนะฮะอาตาเน่ โอยาซึมิ แล้วตอนนี้คงไม่มีใครนอนหรอกนะ ยินดีด้วยนะครับสวัสดีคุณ <laughs> เอาไอ้ค่ายมา จากนี้ไปก็ฝากตัวด้วยนะฮะ ในฐานะสมาชิกคนหนึ่ง เย้ บ๊ายบาย